โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงห้วยก้างปลา มีพื้นที่ดำเนินงานตามขอบเขตพื้นที่ลุ่มน้ำจันทร์ ครอบคลุม เก้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย สามสิบเอ็ด หย่อมบ้าน ของตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ประชากรรวม สามพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ประชากร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร มีการถือครองที่ดินเฉลี่ย สองถึงห้า ไร่ต่อครัวเรือนและชาวบ้านมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน ไม่มีที่ดินทำกิน มีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน เพียง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ทำให้รายได้ไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย หลายครอบครัวต้องออกจากพื้นที่เพื่อขายแรงงานในต่างถิ่น เกิดการบุกรุกและเผาพื้นที่ป่า เพื่อขยายพื้นที่เกษตร และการเข้าสู่วงจรของยาเสพติด เกิดเป็นภัยและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัว สังคม ชุมชน จังหวัด ภูมิภาค และประเทศ การดำเนินงานของโครงการมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง ส่งเสริมพืชทางเลือกใหม่ที่ใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ผลตอบแทนสูง ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ทำกิน สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยการพัฒนาองค์กรของชุมชน ให้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันพัฒนา เพื่อให้ชุมชนขับเคลื่อนงานด้านการตลาด สร้างอำนาจการต่อรอง และสร้างรายได้ที่ยั่งยืน สาม การบริหารจัดการด้านการตลาด โดยการบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง และการมีส่วนร่วมของคนและชุมชน โดยยึดหลัก คนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการมีรูปแบบการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพพื้นที่ ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานร่วมบูรณาการในพื้นที่ สอง จะทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลงของชุมชน เพื่อวางแผนการส่งเสริมให้สอดคล้องเหมาะสมกับพื้นที่ สาม จัดทำแผนชุมชน ให้ตอบสนองต่อปัญหาและตรงตามความต้องการที่แท้จริงของชุมชน สี่ การส่งเสริมและปรับเปลี่ยนระบบการทำเกษตรดั้งเดิม เป็นระบบเกษตรประณีต โดยการส่งเสริมการปลูกพืชระยะสั้นและระยะยาว ห้า การส่งเสริมการรวมกลุ่มสถาบันเกษตรกร โครงการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรภายใต้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุ่มน้ำจันทร์ มีการบริหารงานโดยคณะกรรมการที่เป็นสมาชิกกลุ่ม ทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานด้านการตลาด โดยวางแผนการบริหารจัดการผลผลิตด้วยตนเอง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ กล่าวคือ หนึ่ง วางแผนการตลาดร่วมกับลูกค้า สอง การวางแผนการผลิต สาม การควบคุมคุณภาพผลผลิต สี่ การคัด ตัดแต่ง และบรรจุผลผลิต ห้า การส่งผลผลิตถึงมือลูกค้าในการต่อยอดธุรกิจของชุมชน หก กลไกและภาคส่วนความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานร่วมบูรณาการภาคส่วนต่างๆ สิบเอ็ด หน่วยงาน โดยการถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ งบประมาณ และร่วมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ในการพัฒนาสินค้าของกลุ่ม ตั้งแต่ในแปลงปลูกจนถึงมือผู้บริโภค เกิดการมีส่วนร่วมของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐาน และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน เจ็ด ผลลัพธ์จากการดำเนินงานโครงการ หนึ่ง ระดับเกษตรกร โครงการประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา โดยการปรับเปลี่ยนระบบการทำเกษตรแบบดั้งเดิม เป็นระบบเกษตรประณีต ใช้พื้นที่น้อย สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม เฉลี่ยครัวเรือนละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามารถแก้ปัญหาความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยเปลี่ยนรูปแบบการผลิตจากการผลิตมาก แต่สร้างรายได้น้อย ไปสู่การผลิตสินค้าพรีเมียม ที่ผลิตน้อย แต่สร้างรายได้มาก สอง ระดับสถาบันเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนลุ่มน้ำจันทร์มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณการส่งจำหน่ายผักอินทรีย์ ยี่สิบแปด ตัน มูลค่า หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านบาท กำไรสุทธิจากการดำเนินธุรกิจ ห้าหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ยังต่อยอดธุรกิจชุมชน ด้วยการสร้างตราผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายใต้ตราสินค้า โอบดอยออร์แกนิก ให้เป็นที่จดจำ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ปัจจุบัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุ่มน้ำจันทร์สามารถแก้ปัญหาความยากจนของคนในชุมชน โดยการสร้างรายได้เพิ่ม ลดค่าใช้จ่าย เช่น ค่าเช่าพื้นที่ ค่าสารเคมี และปัจจัยการผลิตต่างๆ จากการใช้ประโยชน์พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างเต็มศักยภาพ